ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับ ราคาข้าวช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นขาขึ้นของราคาข้าวของปีหกเจ็ดเลยเนาะครับเนาะเนื่องจากหลายภาวะครับ บ่าวศักดิ์ศรีได้มีโอกาสเดินทางครับไปอบรมอยู่ขอนแก่นเนาะครับพี่น้องได้ผ่านไปทั้งเส้นขอนแก่นเนาะปรากฏว่ามีบางฉางเนาะครับบางโรงสีครับพี่น้องบางโรงสีซะเนาะเพิ่นขึ้นราคาฮอดสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ครับพี่น้องว้าดโพดโพเนาะครับพี่น้องราคาข้าวช่วงนี้เนาะครับเนาะ ถือว่าเป็นราคาที่ดีโรงสีหลายๆหม่องนะครับพี่น้องแทบทุกหม่องในเส้นทางเส้นนี้นะครับพี่น้องครับซื้ออยู่ราคาสิบห้าบาทนะครับพี่น้องแต่ว่าบ่าวศักดิ์ศรีก็บ่มีเวลาได้ลงเบิ่ง โรงสีมาให้พี่น้องหรอกเนาะครับเนาะส่วนมากซื้อสิบห้าแต่ว่ามีโรงหนึ่งก่อนสิฮอดขอนแก่นครับพี่น้องซื้อสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์เนาะครับพี่น้องราคาข้าวช่วงนี้นะครับที่มันดีขึ้นนะครับส่วนหนึ่งนะครับพี่น้องก็เกิดจากภาวะสงครามทะเลแดงนำเนาะครับที่มีส่วนกับ เฮ็ดให้หลายๆประเทศนะครับกักตุนข้าวไว้นะครับเพื่อความมั่นคงทางด้านอาหารของประเทศเจ้าของเนาะครับเนาะเฮ็ดให้มีการสั่งซื้อเป็นจำนวนมากครับสั่งแต่บ่มีว่าซั่นครับพี่น้องครับ เนาะ นี่ล่ะครับเป็นราคาข้าวบ่าวศักดิ์ศรีสิเว้าราคาข้าวให้พี่น้องฟังเรื่องของโรงสีที่เพิ่นซื้อเบิดปีที่ศาสตร์ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ครับถ้าเขาธกสอำเภอเมืองครับพี่น้องครับ จังหวัดขอนแก่นเนาะครับถ้าเขาธกสนี่ซื้ออยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะครับถ้าเขาธกสอำเภอเมืองขอนแก่นเนาะ ตลาดกลางพืชได้นี่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับโลละสิบห้าบาทเนาะครับ โรงสีไฟไทยเจริญวัฒนาคือเก่าครับพี่น้อง สิบห้าจุด สี่หนึ่ง นะครับพี่น้องครับโอ้เกือบสิบห้าบาทห้าสิบเด้อครับพี่น้องครับตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน สี่ร้อยสิบหก บาทครับพี่น้องครับราคาโรงสีกิตวียโสธรนี่ซ้ำเก่าครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทครับ โรงสีสหพัฒนาสตึกบุรีรัมย์สิบห้าบาทครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นห้าพัน โรงสีสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดครับพี่น้องสิบห้าบาท หนึ่งหมื่นห้าพัน คือกันเนาะครับพี่น้องช่วงนี้นะครับพี่น้องครับราคาข้าวก็สิราคาค่อนข้างดีเขาเป็นน้ำเขาบ่มีน้ำ ราคาความต้องการต่างประเทศนะครับศึกสงครามมันปะทุขึ้นได้หลายหม่องนะครับความมั่นคงทางด้านอาหารไหนสิเป็นภัยแล้งอีกครับพี่น้องครับก็เลย นักวิเคราะห์หลายๆท่านบอกว่าข้าวนาปรังสิราคาดีเนาะครับพี่น้องครับข้าวนาปรังสิราคาดีแฮงเพิ่นว่าจักหน่อยนี่แล้วครับพี่น้องครับพี่น้องทางอุบลเนาะครับข้าวกขสิบห้าข้าวเหนียวนี่ครับใกล้แล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งราคารายจังหวัดกันเนาะครับพี่น้องครับครับสำหรับราคารายจังหวัดนะครับพี่น้องครับบ่าวศักดิ์ศรีขออ่านของอุบลราชธานีก่อนเนาะครับเนาะเพราะว่าอุบลราชธานีนี่ต้องเว้าเป็นแสนนำได้ครับพี่น้องครับเพราะว่าเป็นมาตรวัดทางอุบลราชธานีและก็จังหวัดใกล้เคียงครับพี่น้องครับแสนหนึ่งมีหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลขออนุญาตนำเด้อครับพี่น้องครับ สหกรณ์การเกษตรการพืชผลซื้อข้าวไรเบอรี่แห้งนะครับความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่โลละสิบห้าบาทตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน แสนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ ซื้อข้าวมะลิแห้งนะครับความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสี่จุดหนึ่งสี่ ครับตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ แสนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับพี่น้องครับ สหกรณ์การเกษตรม่วงสามสิบอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีครับ ซื้อข้าวกกหกแห้งสิบบาทแปดสิบสามสตางค์ครับตันละ หนึ่งหมื่นแปดร้อยสามสิบ แสนละ หนึ่งพันสามร้อย ครับพี่น้องแล้วก็ซื้อมะลิแห้งความชื้น บ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสี่จุดห้าศูนย์ ครับ ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย แสนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทเนาะครับเฮงพาณิชย์สาขาดอนจิกครับบ้านเบาศักดิ์ศรีเองเนาะครับเนาะ มะลิแห้งนะครับมะลิหนึ่งศูนย์ห้ามะลิกขสิบห้าแห้งซื้อสิบสี่บาทจุดสามสามครับพี่น้องครับตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบ บาทครับแสนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ครับข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวทางผีซื้อราคาดีอยู่เด้อครับสิบสองบาทครับพี่น้อง สิบสองจุดศูนย์แปด นะครับ แสนละ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทครับพี่น้องครับ ครับต่อไปก็เป็น อ่าราคารายจังหวัดเนาะครับรายจังหวัดนี่เพิ่นสิสรุปเป็นจังซี่เด้อพี่น้องบ่าวศักดิ์ศรีสิเว้าให้ฟัง เพราะว่ารายจังหวัดนี่บ่ได้สรุปเป็นโรงไผโรงหนึ่งนะครับเอามาถัวเฉลี่ยกันบางหม่องอาจจะสิบห้าบาทแล้วแต่ว่าบางหม่องยังสิบสามมาถัวเฉลี่ยก็อาจจะขึ้นไปสิบสี่จังซี่นะครับพี่น้องครับมันเป็นราคาของช้างเล็กช้างน้อยนะครับเป็นราคาโดยประมาณเนาะครับพี่น้องครับ เริ่มจากข้าวเหนียวก่อนเนาะครับเป็นข้าวเหนียวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะ อ่าเพิ่นรับซื้ออยู่อ่าบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับ บุรีรัมย์นี่ โลละสิบสองครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันครับพี่น้องครับสารคามครับพี่น้องครับสิบสองบาทคือกันครับ สิบสองบาทจุดห้าศูนย์ครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ครับอุบลราชธานีนะครับข้าวเหนียวแห้ง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย หนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับจังหวัดเลย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนาะครับเนาะสกลนคร หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทครับชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับผมนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทอันนี้เป็นข้าวเหนียวแห้งเด้อครับพี่น้องเด้อ จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับหนองคาย หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท แล้วก็ นครพนมครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับพี่น้องครับ ครับต่อไปเป็นข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าหรือว่ามะลิกขสิบห้านะครับความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับข้าวต้นบ่ต่ำกว่า สามสิบห้า กรัมนะครับพี่น้องครับ จังหวัดที่เพิ่นซื้ออยู่ก็มีนครพนมครับพี่น้องครับนครพนมนี่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทโลละสิบสี่บาทนะครับพี่น้องครับ แล้วก็มุกดาหารครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตันครับพี่น้องครับหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทครับนครราชสีมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับพี่น้องครับอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอันนี้เป็นราคาโดยเฉลี่ยเด้อครับพี่น้องครับ ศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทครับกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาทสกลนคร หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทครับพี่น้องจังหวัดเลย หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทเนาะครับขึ้นมาขยับหน่อยหนึ่งเนาะครับหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับอุบลราชธานี ห หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท สารคาม หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท บุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับนี่ล่ะครับเป็นของรายจังหวัดนำเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อว่าราคาช่วงนี้นะครับเป็นไปตามกลไกของตลาดครับต่อให้ทาง ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะครับทางพาณิชย์เพิ่นอยากสิ ปรับราคานะครับอยากสิกดราคาไว้ส่ำใดก็บ่สามารถเฮ็ดได้เนาะครับเพราะว่าช่วงนี้ตลาดโลกนะครับพี่น้องครับมีความต้องการ เพื่ออยากให้ประเทศเจ้าของมีความมั่นคงทางด้านอาหารบ่ว่าสิเป็นภัยแล้งนะครับที่ได้ประสบกันมาในช่วงนี้แล้วก็ภัยศึกสงครามทะเลแดงนะครับแล้วก็ศึกสงครามอีกมีสองหม่องพุ่นครับพี่น้องตอนนี้เนาะก็เฮ็ดให้ ข้าว ทองคำ นะครับพี่น้องมีราคาขึ้นมาพี่น้องสังเกตราคาทองคำก็หมื่น สามหมื่นสี่ขึ้นแล้วเนาะครับตอนนี้เนาะแล้วก็ราคาข้าวก็ต้องปรับตัวขึ้นเพราะว่า จังใดนะครับพี่น้องเกิดศึกสงครามบ่สามารถซื้อประเทศใดก็ต้องมีข้าวไว้ในสต็อกของประเทศเจ้าของนะครับซึ่งนั้นอ่าเป็นผลดีกับประเทศไทยนะครับเพราะว่าประเทศไทยเป็นผู้ผลิตข้าวรายใหญ่อีกรายนึงเนาะครับเนาะ ส่วนข้าวสุพรรณนะครับพี่น้องครับข้าวสุพรรณก็ราคาอยู่ที่ สิบสองบาทยี่สิบสตางค์ครับมื้อนี้ครับ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทต่อตันเนาะครับเนาะนี่เป็นข้อมูลสำหรับมื้อนี้สิฝากพี่ฝากน้องนะครับพี่น้องครับบ่าวศักดิ์ศรีก็ได้เดินทางไปนะครับแต่ว่าบ่ได้เก็บภาพนะครับพี่น้องเนื่องจากว่าไปอบรมอยู่โรงแรมของจังหวัดขอนแก่นเนาะครับฝ่าวไปฝ่าวมาสามมื้อครับพี่น้องครับช่วงนี้ก็ขึ้นฮอดพี่น้องได้หลายนะครับเอาเป็นว่ามื้อนี้ก็คือสิสมมาพาควรกับเวลานั่นล่ะเนาะครับพี่น้องเนาะขอบพระคุณสำหรับการรับชมเนาะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกราคาแต่ละพื้นที่ให้บ่าวศักดิ์ศรีได้ทราบนำได้เนาะครับเนาะ อ้าวมื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะพี่น้องครับสวัสดีครับ